สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมี 4 สูตรพริกเกลือจิ้มผลไม้มาฝากกันนะคะ อร่อยทุกสูตรเลยค่ะ ใครชอบสูตรไหนทำสูตรนั้นได้เลย ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะเรามาดูสูตรที่1นะคะ สูตรที่1จะเป็นสูตรน้ำตาลปี๊บนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีแค่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว พริกขี้หนูสวน แล้วก็เกลือป่นค่ะ เรามาเริ่มที่โขลกพริกขี้หนูกันก่อนเลยนะคะ วันนี้พี่ขวดใช้ 10 เม็ดให้ใช้ทั้งพริกเขียวพริกแดงเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาละลายน้ำตาลมะพร้าวกันนะคะ วันนี้พี่ขวดใช้ที่ 100 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนำเกลือป่นใส่ลงไปได้เลย 1 ช้อนชานะคะ แล้วเราจะละลายน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บสักหน่อยนึงให้ใส่น้ำสุกอุ่นลงไป แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เราจะใส่เพียงแค่นิดเดียว ให้เขาละลายง่ายแค่นั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเหลวไปมันจะไม่อร่อยเวลาที่เราจิ้มผลไม้มันจะไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ เราจะให้เขาเป็นเหมือนนมข้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วนำพริกที่เราโขลกไว้ลงได้เลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆ จิ้มฝรั่งนะ เด็ดมากๆค่ะ ตามร้านฝรั่งเขาจะชอบมีขายกันนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเลย ทำเองง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2กันได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะใช้แค่พริกแดงจินดา น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นค่ะเราก็มาหั่นพริกแดงจินดาเป็นท่อนเล็กๆ เพื่อสะดวกในการนำไปโขลกนะคะ อันนี้เราโขลกให้ละเอียดเลยนะ พี่ขวดจะใช้แค่เม็ดเดียวค่ะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเตรียมน้ำตาลทราย 50 กรัมกับเกลือป่น 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็นำพริกที่เราโขลกไว้ลงใส่ได้เลย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะจิ้มมะม่วง จิ้มฝรั่ง หรือแม้กระทั่งจิ้มสับปะรดก็ได้นะคะ สูตรเด็ดเลยทำง่ายที่สุดด้วยสูตรนี้นะคะ เนี่ยก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่3กันเลยนะคะ สูตรที่3เป็นสูตรพริกเหลืองค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็เช่นเดิมเลย น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็พริกเหลืองนะคะ เราก็จะใช้พริกเหลืองสักประมาณครึ่งเม็ดนะคะ หรือว่าใครชอบเผ็ดหน่อยก็จะใช้เกือบเกือบเม็ดหรือเม็ดหนึ่งเลยก็ได้ นำพริกเหลืองมาโขลกให้ละเอียดนะคะ เมื่อเราโขลกได้ละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ สูตรนี้ทำคล้ายกันกับสูตรที่2เลยนะ น้ำตาลทราย 50 กรัม เกลือป่น 1 ช้อนชา เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นำพริกเหลืองที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สูตรนี้นะคะ จะต่างกับสูตรที่2ตรงที่พริกเหลืองเนี่ยเขาจะให้ความหอมมากกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย น่าทานสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่4 สูตรสุดท้ายค่ะ สูตรนี้นะคะเราก็จะใช้แค่รสดี พริกป่นแล้วก็เกลือป่นเท่านั้นค่ะ ง่ายมากๆ อัตราส่วนเท่ากันเลยนะคะ เราจะใช้ผงรสดีรสหมู 2 ช้อนโต๊ะ พริกป่น 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน สูตรนี้รสชาติจะออกมาเค็มๆต่างจาก 3 สูตรแรกนะคะ 3 สูตรแรกเขาจะออกเผ็ดหวานเค็ม แต่สูตรนี้เนี่ยเขาจะออกเค็มหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เนี่ยจะเหมาะกับการนำมะม่วงเปรี้ยวมาจิ้ม หรือว่าจะเป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็น 4 สูตรพริกเกลือจิ้มผลไม้ ใครชอบสูตรไหนใช้สูตรนั้นได้เลยค่ะ อย่างฝรั่งวันนี้นะคะ จิ้มกับสูตรน้ำตาลปี๊บเข้ากันอร่อยสุดๆ อย่าลืมลองทำกันนะคะ